สวัสดีค่ะ หมอตุ้ยก็มาส่งเลือดอีกค่ะ วันนี้คนไข้มาฝากครรภ์สอง มาส่งเลือดค่ะ มีคนไข้มาฝากครรภ์นะคะสองรายค่ะ สามีภรรยา แล้วก็อีกคนหนึ่งใกล้คลอดก็เจาะครั้งที่สอง เจาะ HIV แล้วก็ซิฟิลิสครั้งที่สองนะคะ ที่โรงพยาบาลดงหลวงค่ะ ซึ่งห่างจากที่ทำงานคุณหมอตุ้ยประมาณ 70 กว่าโลนะคะ หมอตุ้ยก็ขับรถมาเองนะคะ ซึ่งมันจำเป็นต้องทำนะคะ เพราะว่าคนไข้ถ้าไม่ได้รับการเจาะเลือดโรงพยาบาลก็จะไม่ได้รับทำคลอดให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอตุ้ยก็ต้องทำให้คนไข้อย่างดีนะคะ เก็บประวัติให้เรียบร้อยก่อนส่งโรงพยาบาลทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ